สวัสดีครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นการสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ วันนี้ผมก็เป็นบ้านเลเวลสิบอยู่เนาะ แล้วก็นี่เป็นเซตที่ผมจะใช้โจมตี wall นะครับ โดยตอนนี้ยังอัปเกรดฮีโร่อยู่อย่างต่อเนื่องนะ ยังไม่ได้เอามาใช้โจมตีนะ ก็โจมตีตรงหลังนะครับ คาดหวังที่สองดาวอย่างต่ำเนาะ อันนี้ก็เป็นหลังที่สิบห้านะ อืม สิบห้าเขานะครับ โมฮัมหมัดนะ อ่า แปลนมันเป็นแปลนแบบนี้เนาะ ปราสาท clan มีไหมเดี๋ยวผมขอดูหน่อยอ๋อมีทหารเฝ้า clan นะครับ จะเข้าทางด้านซ้ายแล้วกันนะ เข้าทางด้านที่เจอ Archer Queen นะ แล้วก็ทำลายป้อม Inferno ไปก่อนหนึ่งป้อมนะครับ โอเค สูตรนี้จะใช้พ่อมดในการกำจัดทหารเฝ้า clan เนาะ โอเค โจมตีไปเลย อ่า ลง golem นำไปนะครับ ตามด้วยรถท่อนซุง เปก้าซ้ายขวานะพ่อมด ก็ปาหินตามรถไป ผมจะล่อปราสาท clan ออกมานะ ด้วยวันคิลี่ด้านบน แช่ไป ลงยาม่วงให้พ่อมดนะ แช่ไปขวดตรงไอ้ลูกกระจอก อ่ะลูกกระจอกก็ไม่ตายเหลือตัวหนึ่ง โอเคลงพ่อมดไปช่วยอีกตัวนึง ผมก็จะลงฮิวให้กับปลาหินนะ แล้วก็ยาม่วงไปเพราะว่าปลาหินมันเข้าถึงบ้านนะครับ อ่ะอีกคิวอีกขวดหนึ่งผมจะใช้กับวันคลี่นะ ก็ดูวันคลี่เราก่อนนะว่ามันพอเลือดลด ไปสักประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ ก็ค่อยใช้แล้วกัน โอเค ตอนนี้แหละ ใช้ไปเลย เราจะเหลือยาแช่อีกขวดหนึ่งนะครับ เราเอายาแช่มาถึงสามขวดนะ สำหรับสูตรนี้ก็เอามาใช้แช่พวกทหารเฝ้าแคลนนะ แล้วก็พวกป้อมที่มันโจมตีเป็นวงกว้างนะ อย่างป้อมพ่อมดกับพวกป้อมระเบิดนะ อ่ารอบนี้ก็ได้สามดาวมาครับ ไม่ได้ใช้ฮีโร่นะ น่าจะเป็นเพราะว่าบ้านเขามันเป็นบ้านสิบที่ขึ้นมายังไม่นานนะ มันยังไม่ตันนะครับ ก็เลยโอกาสสามดาวก็ยังมีอยู่นะสำหรับสูตรนี้ อันนี้มันทหารเฝ้าแคลนมาอยู่ด้านนอกนะ ผมก็เลยล่อมาฆ่าทางด้านขวาบน แต่ถ้ามันอยู่ด้านในก็อาจจะใช้พ่อมด โจมตีเข้าไปด้านในเลยนะ เขาโมฮัมหมัดสองหลังเลยแล้วเนี่ย น่าจะเล่นหลายดีนะสำหรับแคลนนี้ ถ้าแคลนผมนำอยู่นะรอบนี้ เราตีเยอะไง หลายดาบ อ่าฝึกไปต่อนะครับสำหรับสูตรนี้แล้วเดี๋ยวผมจะมาโจมตีดาบที่สองนะ ก็ขอทหารหน่อยแล้วกัน ก็ยังไงฝากเพื่อนๆที่เข้ารับชมกันแล้วนะ อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ ถ้าอยากมาดูกันเรื่อยๆนะ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เพราะว่าการกดถูกใจกับการกดติดตามมันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะ ฝากเพื่อนๆกดสักนิดนึงนะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องสลับไปส่งรถท่อนสูงนะ เพราะ ไอ ดี นี้ไม่มีนะครับ การที่เราเล่นหลาย ไอ ดี นะ มันก็อาจจะมันดีตรงนี้แหละ มันไม่ต้องรอทหารนะ ไม่ต้องรอเพื่อนส่งนะ ก็ ถ้าใครอยากแบบว่าบุกโจมตีรัวๆแบบไม่ต้องง้อเพื่อนนะก็นั่นแหละปั้น ไอ ดี มาส่งได้นะครับ เป็น ไอ ดี ข้ามหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้หมดนะ แต่ว่าถ้า clan ผมก็ไม่ได้รับนะสำหรับบ้านเร็วค่ะบ้านที่ข้ามเนาะอืมมันถ่วงวอนะ แต่ถ้าใครอาจจะมี clan อยู่แล้วเนี่ยการข้ามบ้านเพื่อมาส่งทหารเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ นี่เป็นบ้านเลเวลสิบเอ็ดนะ เราจะไม่โจมตีนะเราจะมาซ้ำหลังที่เป็นบ้านเลเวลสิบลงไปนะที่ยังไม่ได้สามดาวนะ ไม่มีนะครับ ก็เป็น อันนี้ป้าเป็นบ้านเลเวลเก้านะ แต่ยังไม่ได้โดนตีนะ เรายังไม่ได้เข้าแปดชั่วโมงสุดท้ายนะ ก็ยังโจมตีไม่ได้นะ ผมคงโจมตีบ้านเลเวลสิบเอ็ดไม่ได้สามดาวหรอกก็ รอบนี้ก็ไม่ต้องโจมตีแล้วกันดาบที่สองนะอืมไม่ได้ซีเรียสนะสำหรับ clan ผมมีกฎใหม่ขึ้นมานะคือแบบตี wall นะ wall ปกติก็คือ อนุโลมให้สามารถตีแค่ตรงหลังก็ได้นะสำหรับดาบแรกแล้วดาบที่สองจะไม่มาตีก็ไม่โดนเตะนะ เพราะว่าเข้าใจนะบางทีบางคนไม่ว่างนะครับอืมผมก็ไม่ค่อยว่างนะช่วงนี้ แต่ว่าถ้าใครว่างก็ดาบสองมาซ้ำได้นะครับ หลังที่ยังไม่โดนสามดาวเนาะแต่ถ้าเป็นหลังที่ยังไม่โดนตีแล้วมาตีก็เตะออกไปนะ เพราะวันนี้ผมก็โดนแย่งตีไปเหมือนกันอีดีอีก ไอ ดี นึงนะก็เตะไปแล้วนะ แต่ถ้าเหลือแปดชั่วโมงสุดท้ายนะ เหลือเวลาต่ำกว่าแปดชั่วโมงก็ตีได้หมดทุกหลังนะครับ ส่วนใครไม่มาตีก็เตะออกนะ อันนี้ผมจะมา อืมโจมตีหาน้ำดำนะ เพื่อมาอัปเกรด King Queen นะครับ ตอนนี้มันอัปเกรดอยู่แหละ ก็สำรองน้ำดำเก็บไว้นะ อ่ะผมจะหาโจมตีจากบ้านเลเวลสิบเอ็ดขึ้นไปนะ น่าจะเป็นเลเวลสิบเอ็ดแหละที่มันจะได้น้ำดำสักประมาณ หกเจ็ดพัน ขึ้นไปนะ หรือถ้าเจอบ้านเลเวลสิบเท่ากัน แต่ว่าได้น้ำดำเยอะ อาจจะได้ประมาณ ห้าหกพัน ก็ลงไปเลยก็ได้นะครับ นี้ สามพัน กว่านะ สำหรับการโจมตีบ้านเลเวลสิบเอ็ดเพื่อหาน้ำดำผมก็จะไม่ได้คาดหวังที่จะเอาดาวนะ ผมจะมาหาน้ำดำนะอาจจะโจมตีแพ้ไม่ได้ดาวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ อันนี้ ห้าพัน ผมก็เข้าเลยแล้วกัน จะไม่เสียเวลานะ มีแท่นขุดอยู่ตรงนี้นะ ก็ลง วันคลี่กับพ่อมดไป อย่างละตัวก็ได้มาแล้วนะ ถ้าแท่นขุดมาอยู่ข้างนอกนะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอาจจะมีป้อมปืนที่มัน อยู่กันเยอะแถวเนี้ย แล้วมันโดนโจมตีรุนแรงก็อาจจะต้องส่งวันคิลี่สักสองตัว นี่ผมจะลงไปก้าไปแล้วก็วันคิลี่สักสองตัวนะ ตามด้วยพ่อมดสองสามตัวนะ เพราะว่ามันอยู่ อ่า ค่อนข้างลึก เข้าไปหน่อยนะ เราลงทหารไปเลยทีเดียวมันก็ โอเคนะ บางทีเราอาจจะงกค่อยๆลงวันคิลี่ค่อยๆลงพ่อมดอาจจะโดน อ่า ป้อมปืนยิงตายแบบมันอาจจะเสียทหารไปมากกว่าที่เราแบบลงไปเลยนะ บางทีก็ไม่ต้องงกนะ โอเค ผมจะเข้าทำลายป้อม อ่า อินซีนะ ด้วยเปกก้า แล้วก็พ่อมดบางส่วนนะ กับรถท่อนซุง จะเป็นรถท่อนซุงแหละที่ยิงเข้าไปทำลายป้อมอินซีนะ แล้วผมจะได้ อืม คลังเก็บน้ำดำมาด้วยนะ ลงปลาหินตามรถไปก็เหมือนกับที่เราใช้เล่นสูตรบุกโจมตีบ้านแล้วสิบนะ แต่มันจะต่างกันตรงที่เราจะใช้ อ่า วันคิลี่กับพ่อมดบางส่วนในการเก็บ พวกแท่น ขุดน้ำดำที่เขาเอาไว้ข้างนอกนะ แล้วก็ผมจะยังไม่ลงทหารเยอะเกินไปนะ เพื่อที่จะไม่ ไม่ให้ป้อมอินซีมันทำงานนะ เดี๋ยวเรารอทำลายป้อมอินซีไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม โดน โดนป้อม Inferno เป้าหมายเดียวนะ ก็เลยลงนี่ป้อม อี ซี เมื่อกี้มันทำงานแล้วนะ เพราะเราลงน้ำยาไปเพิ่มนะ มันก็ อ่า ลง Valkyrie มันน่าจะไม่เข้าบ้าน <laughs> ลิ้นพันนะ ไม่เข้าบ้านนะ มันจะออกข้างๆนะ เพราะว่าผมลงช้านะ ไม่เป็นไรนะสำหรับการโจมตีรอบนี้เราได้มาหนึ่งดาวแล้วนะ อืม โอเคฮิวไป อันนี้ไม่มีป้อมอินซีมากวนใจนะ จะมีแค่ไอ้ป้อมที่น่ารำคาญคือ Inferno เป้าหมายเดียวนะ ลงฮิวลงน้ำยาไปให้มันหมดแหละ จะได้ไม่ต้องไปลบตอนที่เรากลับบ้านนะ เราก็ไปฝึกเซตตามให้ระบุสำหรับยาแช่แข็งผมจะไม่ลงนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปขอเพื่อนนะ โอเค สำหรับแต่ถ้าโจมตีวอลก็ลงให้หมดทุกอย่างนะครับ อันนี้เราปล้นไง เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เราเมื่อกี้ได้น้ำดำมา ก็ สี่พัน กว่านะ ได้มาไม่ครบ ห้าพัน นะครับ น้ำดำผมก็มีอยู่ เก้าหมื่นสี่พัน นะ เดี๋ยวมาให้ดูภาพรวมกันหน่อยนะว่าผมทำอะไรอยู่ตอนนี้ อ่า ตอนนี้สัปดาห์ปล้นสะดมไม่ใช่นะครับ เป็นดีลประจำสัปดาห์มันรีมาประมาณวันสองวันแล้วนะ ผมก็มาเก็บอันนี้แล้วของฟรีแล้วก็ไปขายเป็นเพชรแล้ว แล้วก็สำหรับเหรียญปล้นสะดมนะผมมาซื้อน้ำยาวิจัยไปสามขวดแล้วนะครับ แล้วก็ผมเอาไปบูท อืม ทหารนะที่อัปเกรดอยู่เป็นน้ำยาสายฟ้าสาม บูทไปด้วยน้ำยาวิจัยสามขวดนะลดเวลาไปสามวันนะทหารผมก็จะตันไปบ้างหลายตัวแล้วเนาะตอนนี้กำแพงยังไม่ได้อัปเกรดต่อนะ อืม ดูกรมคลังนะครับ มีน้ำม่วงอยู่นะ ผมจะวิจัย อ่า น้ำยาสายฟ้าเสร็จ ผมก็น่าจะมาวิจัยน้ำยาแช่แข็งต่อแล้วกันนะครับสำหรับวัน อ่า ตอนนี้นะ แล้วก็ตอนนี้อัปเกรดอะไรอยู่นะ ก็เป็นป้อม Inferno กับ อืม สองป้อมนะ แล้วก็ X-Bow นะ หนึ่งป้อม X-Bow มันตันสองนะ ตอนนี้ป้อมนี้ก็กำลังจะตันนะ แล้ว Inferno ผมมัน น่าจะอัปเกรดขึ้นเลเวลสามเนี่ยตันหมดแหละ แล้วผมก็จะเริ่มอัปเกรดนี่นะ ป้อมพ่อมดนะครับ แล้วก็ Barbarian King Archer Queen ผมอัปเกรดขึ้นเลเวลสามสิบห้าทั้งคู่นะ แต่ว่าผมจะยังไม่ได้ใช้ตำรานะครับ เพราะว่าผมบอกไปว่านะว่าผมจะใช้แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้ว่างปล้นนะครับ ก็เลยเดี๋ยวรอน้ำดำมันล้นกว่านี้นะ เดี๋ยวอาจจะอัพช่วงอัพขึ้นเลเวลสามสิบหกอ่ะผม จะใช้ตำราเวทมนต์อย่างตำราผู้กล้าไปก่อนหนึ่งรอบนะสำหรับ Archer Queen นะ แล้วก็ผมจะปล้นเต็มไว้แล้วก็อัปเกรดต่อนะ เพราะว่าถ้าผมตอนนี้ผมใช้ตำราผู้กล้าไปนะ แต่ว่าน้ำดำผมไม่พอที่จะอัปเกรดนะ มันก็จะปล่อยเวลาว่างไปฟรีๆนะ เพราะว่าสำหรับบ้านเลเวลสิบนะ มันจะอัปเกรด King Queen ได้ขึ้นได้ถึงเลเวลสี่สิบนะ เรายังไม่ต้องรีบใช้ตอนนี้ก็ได้นะ เพราะว่า สำหรับรางวัลอย่างอ่า ทองบัตรทองคำนะ มันจะยังไม่จบเร็วๆนี้เนาะ เหลืออีกสิบสองวันนะ ดังนั้นเราจะยังไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะมีไอเทมเวทมนต์ที่เราต้องเก็บแล้วมันจะเก็บไม่ได้สองชิ้นอย่าง ตำราผู้กล้านะ เพราะอีเวนต์อื่นยังไม่มีมาที่จะได้พวกตำรานะ ก็มีที่น่าลุ้นอยู่ก็มีไอ้นี่นะซูเปอร์ลูกกระจอกไม่รู้จะได้ของดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นนะ เพราะว่าบางทีซูเปอร์ลูกกระจอกไอ้พวกซูเปอร์ทหารซูเปอร์อีเวนต์มันจะได้พวกตำรา แต่ว่านานๆทีนะไม่ได้การันตีว่าจะได้ทุกรอบนะครับ แต่ว่ามันห่างหายไปนานแล้วสำหรับตำราก็เลยคิดว่าอาจจะได้หรือเปล่า <laughs> ถ้าได้ก็ดีนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับอีเวนต์ อืม เดี๋ยวผมจะมาโจมตีบ้านกลางคืนหน่อยนะครับ ตอนนี้บ้านกลางคืนทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ โอเค เข้าไปนะ ก็วันนี้ยังไม่ได้โจมตีนะ ให้ครบสามรอบนะครับ ก็แนะนำมาโจมตีกันให้ครบนะ วันละสามรอบนะ มันจะได้ อืม ทรัพยากรนะ เพื่อเอาไปอัปเกรดพวกเงื่อนไขที่มันต้องการในการปลดล็อกช่างหลังที่หกนะ อ่า ตอนนี้บ้านกลางคืนผมอัปเกรดเทสลามหาปลัยเป็นเลเวลสองแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วผมก็มีน้ำม่วงที่ล้นนะ ผมก็เลยมาอัปเกรดห้องทดลองดวงดาวนะ เพื่อจะมาวิจัยรถเข็นปืนใหญ่ให้มันตันอีกสองเลเวลนะ ตอนนี้มันยังวิจัยไม่ได้นะ ต้องอัปเกรดห้องทดลองก่อน ผมก็อัปเกรดไปแล้วล่ะตอนนี้ เดี๋ยวถ้าห้องทดลองผมอัปเกรดเสร็จนะ ผมก็จะไปเอาช่างบ้านกลางคืนอะไปเตรียมนะครับ ปืนครกของบ้านกลางวันให้เป็นสามลำกล้องนะ แต่เดี๋ยวต้องปล้นน้ำดาว อ่า ทองคำนะให้ถึงแปดล้านหยดก่อนนะ อืม อันนี้บ้านจะแตกไหม น่าจะแตกแหละ สำหรับสูตรนี้ผมไม่ได้ใช้พวก อ่า ระเบิดกำแพงนะ เพราะว่ามันเป็นเลเวลน้อยแล้วผมก็ไม่ได้วิจัยทหารตัวอื่นนอกจากรถเข็นปืนใหญ่นะ อืม มันก็เลยอาจจะดูโจมตีแปลกๆนะ ไม่ได้ คิดว่าจะได้สามดาวอะไรนะครับ เราเน้นแบบว่าโจมตีให้มันชนะครบสามรอบต่อวันนะ ถ้ามันแพ้ถ้วยรถเดี๋ยวเราก็จะเจอบ้านที่มันอ่อนลงเองนะ ตอนนี้ รางวัลทองคำผมยังไม่พอนะ เดี๋ยวผมจะไม่ได้เก็บพวกทองคำนะ ที่เป็นทองกับน้ำม่วงนะ ผมจะรอให้มันล้นแบบนี้นะ แล้วผมจะมากดรับเพื่อแปลงเป็นเพชรนะครับ ตอนนี้นะครับผมอัปเกรดเนี่ยห้องทดลองดวงดาวอยู่นะ เพราะว่ามันยังวิจัยถ้ารถเข็นปืนใหญ่ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องรอปลดล็อกเสร็จนะ สำหรับเทสลามหาปลัยก็ขึ้นเลเวลสามแล้วผมจำผิดนะ นึกว่าเลเวลสองนะ สามารถอัปเกรดอีกห้าเลเวลหกเลเวลนะ ก็จะตันสำหรับเลเวลเก้านะ อ่า เดี๋ยวก็ถ้าไอห้องทดลองดวงดาวเสร็จนะ จะมาเตรียมปืนครกกระบอกนี้นะ ให้มันกลายเป็นสามลำกล้องเนี่ย มันต้องใช้สิบสี่วันกับทองอีกแปดล้านนะ แล้วผม ผม พอผมปล้นครบแปดล้าน ผมอัปเกรดนะ ผมจะใช้ตำราสิ่งก่อสร้างนะ เพื่อให้มันอัปเกรดเสร็จทันทีนะ อันนี้นะครับ มันจะได้ลดเวลาสิบสี่วันนะ เพราะว่ามันต้องใช้บ้านกลางช่างบ้านกลางคืนมาอัพนะ ช่างเราจะได้ว่าง ไปอัปเกรดพวกเทสลามหาปลัยกับอาจจะอัปเกรดฮีโร่ต่อไปนะสำหรับฮีโร่บ้านกลางคืน เพราะว่าเงื่อนไขมันต้องเลเวลตันนะสำหรับฮีโร่เป็นเลเวลสามสิบ เมื่อกี้ก็ชนะมานะ เห็นไหมครับ ก็โจมตีง่ายๆชิวๆนะ เนี่ยโจมตีไปแบบเนี้ยลง ยักษ์ไปเป็นตัวแทงนะตาม แล้วก็ไอ ฮีโร่บ้านกลางคืนก็เลเวลหนึ่งยังไม่ได้อัพมันเลยนะ ก็ลงไปกับยักษ์แหละ แล้วก็ตามด้วยพวกรถเข็นปืนใหญ่นะ ไปหน้ากระดานไป อย่าไปลงเป็นกระจุกมากเกินไปนะ มันอาจจะโดนพวกปิ้งย่างหรือป้อมเนี่ย เทสลามหาปลัยนะช็อตเป็นวงกว้างนะครับ ถึงนี่ลงแยกไปมันก็ยังไปรวมเป็นกระจุกนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาระเบิดกำแพงมาเปิดนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เราเน้นเอา ตีให้ครบสามรอบ ชนะให้ครบสามรอบนะ ไม่ใช่ตีให้ครบนะ บางทีมันอาจจะต้องตีสักห้าหกเจ็ดรอบเลย บางทีไปสิบรอบนะ ถ้าถ้วยเราสูงเกินไปนะ อ่า นี่ก็ได้บ้านมา ก็ได้สองดาวเนาะรอบนี้ โอเคบ้านแตกนะครับ ได้มาสองดาว เนื้อหาในคลิปนี้น่าก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรอีกไหมน่าจะไม่มีนะ วันนี้วอก็นั่นแหละครับนำอยู่นะเหลืออีกสิบสองชั่วโมงก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะมาตีตื้นหรือเปล่านะ แต่สำหรับวอปกติผมไม่ได้ซีเรียสนะ clan นะ ก็โจมตีเอาเลเวล clan แค่นั้นเองนะ นี่ผลประโยชน์ clan เพื่อให้มันเป็นเลเวลสิบไวๆนะ จะได้บริจาคทหารอัปเกรดขึ้นสองเลเวลนะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆเข้ามารับชมกันแล้วนะ ฝากกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปบ่ายสามโมงสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ